เก่งมากลูกสุดยอด โอ้ยเก่งมาก
น้องทำอะไรเก่งคะ
น้องพี่เจอแบบ นอนแล้วก็พี่ตัวมาเลยไม่ต้องฟังไม่ช่วยเลย
ฟังไม่ได้
น้องพี่ตัว มาเองเลย ดูสิ แล้วก็พี่ตัวมาเองมันก็ไม่ได้ช่วยเลย เก่งมากลูกสุดยอด เก่งมากเลย เก่งมาก
น้องปังตบมือให้น้องยังคะ
ต้องจับมือให้น้องแล้วน้องพี่มา ตัวแบบข้างๆปางแบบ ต้องวางปางดูได้เลย
ทำอะไรคะ
ทำอะไรน้องคะ
เมื่อกี้ทำอะไรคะ
มาให้น้องกินมือ
อุ้ย
บางเลยแต่บางก็เอามือออกจากปากน้อง
มือสกปรกครับป่ะคะ
ดูแล้วก็ล้างมือไปแล้ว
แล้วป๊อปคอร์น
มีเชื้อโรคป่ะคะ
ไม่มีเชื้อโรค
แล้วถ้ามีล่ะ ถ้ามีล่ะคะทำไงดีคะ
อ๋อเป็นครอบครัวใช่ไหม
แล้วถ้าน้องท้องเสียล่ะปาง หืม
บุ้งบุ้ง
ไม่เอามือเข้าปากน้องแล้วนะโอเคไหมคะลูก
น้องแนนน้อง แบบนี้เองต้องแบบ
น่ากลัวเนาะ
เหมือนจิ้งจอก